เอา
เอาไม่หยังมื้อแลงมาซื้อข้าวโพดเด้ออ้าย
เอาเจ้ามาหยัง
เอา กะมาตัวมาขายของ
เจ้าคือว่าเจ้าสิกลับบ้านไปโดนๆเจ้าคือกลับมาไวแท้คือว่าไปเป็นสามเดือนสี่เดือนบุญปากขึ้น
ไป ไป ไปอยู่บ่ได้อะให้ลงมาคือเก่า
โอ้ย
มันมื้อแลงมาซื้อข้าวโพดข่อยเด้ออ้ายเด้อ
มื้อแลงยังไงข่อยซื้อของมาลงทุนพอแห้งแล้ว
ลงทุนเฮ็ดอีหยัง
สิขายของแทนเจ้านั่นแหล้ว
เอาผู้ใดบอกเจ้าฮะ
ไอ้เจ้าตัวบอกข่อยว่าบ่มาง่ายเนาะข่อยก็สิขายแทนตัว
ข่อยก็ว่าบ่มาอยู่บัดนี้มันอยู่บ่ได้มันเลยฟ้าวมา
ข่อยบ่ได้กินข้าวโพดเนาะข่อยก็สิมาขายตัว
เอาผู้ ผู้ใดบอกเจ้ามาขายแทนข่อยเดี๋ยวนี้
ตอนที่เจ้าเว้ามื้อนั้นน่ะก่อนที่ขึ้นไปน่ะ
ข่อยได้บอกเจ้าอยู่ติ
เจ้าว่า เจ้าสิอยู่สามสี่เดือนข่อยก็เลยว่าสิมาขายแทนเจ้าซะดิ
กะกะแม่นอยู
แม่นเจ้าเว้าของซั่นบ่
่ เว้าอยู่แล้ว
เจ้าจะหลบหนาบัดนี้
เจ้าเสียซื้อของมาขายแทนข่อย
เออข่อยซื้อของมาลงทุนแล้วเนี่ย
แบบนี้ล่ะเขาเว้าแบบนี้ล่ะเขาตุยไปหลายคนแล้ว
ฮะ
ปากแบบนี้ล่ะเขาตุยไปหลายคนแล้ว
เอา
เว้าแบบเจ้านี่ล่ะ
พ่อแบบข่อย
เออเขาตุยไปหลายคนแล้ว <laughs> ดีอยู่เด้คนตุยได้เนาะ
โอ้
อยากตุยแบบนั้นบ่เด้นี่
คือบ่อยากตุ้ยแล้วเนาะ
โอ้
เอา
อ่าเจ้าจะหาเฮ็ดจังซั่นอีก
เอา
มันข่อยไปข่อยก็ว่าข่อยไปโดนอยู่ดอกข่อยก็ว่าเจ้าเป็นลูกค้ามาซื้อข่อยก็บ่คิดว่าเจ้าสิคิดแบบนั้น
โอ้ย
ข่อยก็
ข่อยนั่น
พลาดอยู่ดอก
บ่ได้กินของบ่ได้กินข้าวโพด
เออ
บ่มีคนขายให้กินข่อยก็อยากเนาะข่อยก็สิเฮ็ดตัว
เฮ็ดอยู่แล้วบัดนี้เจ้าสิเฮ็ดเลียนแบบข่อยตอนเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แม่นบ่
ก็บ่เลียนดอกเจ้าว่าเจ้าสิไปโดนๆข่อยก็สิเลยสิขายแทนเลยซั่นนี่
ว้า
กะว่าเจ้ามาแล้วข่อยสิเซาซั่นนี่
อื
เจ้าบัดโพโลมาไว้โพด
ม เจ้าสมานอืม
เอา
ใส่หนอ
เจ้าสิมาเว้าอีหยังเพราะว่าข่อย
เอาหมู่นี่มัน ตุยไปหลายคนละเด้ฮะ
เอาเจ้าสิมาเว้าจั่งซี้ติเจ้าสิบ่ให้ข่อยขายติ
ฮะ ผู้ใดบอกฮะ
โอ้ย
สิเอาหยังกับข่อยเดี๋ยวนี้
อิหยังว่าปานนั้นว่าสิให้เขาขาย
ปัดโธ ของข้าใครอย่าแตะเด้ ปาด มาเป็นตาสั่งแท้ เสียสามมือสี่มือหนึ่งมันสิมาขายแทนมาดิแม่ มันไปใส่เหรอฮะ มันไปใส่เหรอจังมามาอีกเหรอฮะสร้างกูขึ้นอยู่เนี่ยฮะ สร้างกูขึ้นอยู่เนี่ย ปัดโธ ฮะฮะสูสิเอาฮะสูสิเอาบ่ ฮะสูสิเอาบ่ ปัดโธ โอ้ย ลูกขายยังเขาเป็นจังสันเฮ้ย ฮะ โคตรโซย จังไหนเสียไปซ้ำนี่นึงแหม โอ้ เกือบมันเสียลูกค้าเนาะนี่เนาะจังสี่ล่ะคันไปโดนแน่ก็บ่ได้เด้ลูกค้าก็เลย ก็สิมา จอบแท้สิขายแทนเฮา โอ้ย ตานายเนาะ